เรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการเซ็นคำสั่งย้ายนายอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla นะคะล่าสุดก็มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะและก็วันนี้ค่ะทางด้านอธิบดีกรมการปกครองนะคะก็ได้มีการเซ็นคำสั่งย้ายด่วนนายอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla ค่ะให้ไปช่วยราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำขณะที่หลายฝ่ายนะคะก็คาดการณ์ว่าการเซ็นคำสั่งย้ายดังกล่าวน่าจะมาจากประเด็นเรื่องของการบุกรุกพื้นที่โบราณสถานเขาแดงเขาน้อยและรวมไปถึงการออกใบอนุญาตพกอาวุธปืนให้กับคนที่อยู่ในกระบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่ โดยที่จังหวัด songkhla นะคะปรากฏว่าก็มีการแชร์เรื่องราวของการสั่งย้ายด่วนนายอำเภอสิงหนครกันอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้ค่ะแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่สนใจในวงกว้างโดยในหนังสือคำสั่งกรมการปกครองดังกล่าวนะคะระบุว่าคำสั่งกรมการปกครองที่ ห้าร้อยห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องให้ข้าราชการช่วยราชการเพื่อประโยชน์ของทางราชการค่ะได้ให้นายปัญญาจินดาวงศ์ตำแหน่งนายอำเภอผู้อำนวยการสูงอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla ค่ะช่วยราชการที่กรมการปกครองโดยมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่นะคะที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำตั้งแต่วันที่สองมีนาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงโดยหนังสือคำสั่งนะคะลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงชื่อนายธนาคมจงจีระอธิบดีกรมการปกครอง ซึ่งจากกรณีคำสั่งย้ายด่วนดังกล่าวค่ะหลายฝ่ายก็มีการคาดการณ์ค่ะนะคะว่าน่าจะมาจากประเด็นเรื่องของเผือกร้อนที่เกิดขึ้นสองประเด็นหลักๆในพื้นที่ก็คือประเด็นแรกก็คือกรณีกลุ่มทุนหรือผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เข้าไปบุกรุกโบราณสถานเขาแดงและเขาน้อยในอำเภอสิงหนครโดยพบว่ามีการตัดโค่นต้นไม้ตัดถนนเป็นทางยาวกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรรวมถึงการลักลอบขุดดินลูกรังไปขายและก็ยังทำให้ฐานองค์เจดีย์โบราณได้รับความเสียหายด้วยโดยมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการบุกรุกโบราณสถานเขาแดงนั้นมีการประเมินไว้ในเบื้องต้นนะคะว่าน่าจะเสียหายประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทส่วนในทางคดีพบว่ามีผู้เข้าแสดงตนกับเจ้าหน้าที่แล้วสามรายและก็อยู่ในระหว่างกระบวนการทางกฎหมาย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ทางด้านนายอำเภอสิงหนครมีการออกใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนให้กับบุคคลที่อยู่ในกระบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ซึ่งหลังจากเจ้าที่ชุดจับกุมสามารถจับกระบวนการค้ายาเสพติดได้เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและพบอาวุธปืนสองกระบอกโดยพบว่านะคะมีการออกเอกสารใบอนุญาตพกพาโดยนายอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla เป็นผู้เซ็นใบอนุญาตและเรื่องนี้นะคะบอกว่าได้มีการเข้าชี้แจงกับผู้ตรวจราชการกระทรวงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็มีหนังสือเซ็นคำสั่งโดยท่านอธิบดีกรมการปกครองนะคะให้มีการเซ็นย้ายด่วนนายอำเภอสิงหนครไปช่วยราชการกรมการปกครองโดยให้ปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ